สวัสดีครับพี่น้องครับ ก็สื่อสารกับพี่น้องเหมือนเดิมนะครับว่า ผมเดินทางมาจาก นครพนมผ่านอำเภอท่าแร่ มาที่สกลนครนะครับก็ได้ก่อนถึงท่าอากาศยานจังหวัดสกลนครก็มาพบจุดตรวจของ จราจรกลางนะครับ อของสกลนคร ตั้งจุดตรวจอยู่ตรง ทางร่วมทางแยกของ หมู่สาม ตำบลห้างโฮง นะครับ จังหวัดสกลนครอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับว่า เราก็เอะใจเหมือนเดิมนะครับแปลกใจเหมือนเดิมว่าเอเมื่อวานนี้เราได้ลงไลฟ์ ของอาสถานีตำรวจ ภูธรเมือง สกลนครแต่นี่ก็มาเจออีกแล้วก็คือ เมื่อวานนี้เป็นของอา สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมือง นะครับวันนี้ก็เป็นของจราจรกลางนะครับ อ่าเป็นหมวกสีส้ม นะครับก็ก็สงสัยเหมือนเดิมว่า ท่านเอาใบสั่ง จากไหนมาใช้นะครับก็ คงไม่พ้นจะต้องลงไปพูดคุยกับหัวหน้าจุดตรวจดูนะครับว่า ลักษณะอย่างนี้ถูกต้องตามกฎหมายหรือตามระเบียบที่สตช.วางไว้ไว้หรือไม่นะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ เมื่อเราเดินทาง มาที่ต่างจังหวัดพบเห็นจุดตรวจต่างๆแล้ว มันก็อดที่จะสอบถามไม่ได้เนื่องจากว่าเรารณรงค์กัน อยากให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติที่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับ อันนั้นก็ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราก็อยากดูว่าเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติถูกต้องไหมนะครับ นี่อันนี้เป็นการตั้ง ตรงเนี้ยจุดนี้ ที่ประชาชนร้องเรียนมาก็คือว่าจะมีการตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับ อ่าเดี๋ยวกันนะครับ ซูมให้ดูไกลๆก่อนเรายังไม่เข้าไป นะครับเป็นทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกครับ เป็นฝั่งขาเข้าและขาออก คือออกมาจากสกลนครก็ ถ้าจะมุ่งหน้าไปที่อำเภอท่าแร่ก็จะเจอ แต่ที่กล้องผมหันหน้าไปนี้ก็คือว่า จากอำเภอท่าแร่มานะครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้า สกลนคร ก็จะผ่านไป ผ่านสนามบิน นะครับผ่านสนามบินท่าอากาศยาน สกลนครนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติฮะเราขอ เยี่ยมชม จุดตรวจของ ของจราจรกลางของสกลนครนะครับ เป็นหมวกสีส้ม เป็นหมวกสีส้มนะครับ เดี๋ยวเราขอขอเยี่ยมชมท่านนิดนึงนะครับ จอดดูสักพักก่อน ก่อนที่จะเข้าจุดตรวจนะครับ คือรถติดนะครับ อ่าถ้าเพราะว่ามันมีสองช่อง ไปและก็สองช่องกลับ ถนนเส้นเดียวกันกับเมื่อวานนี้ครับ สี่ช่องจราจรไปสองมาสอง แต่เป็นการบีบตรวจในลักษณะว่าเหลือช่องทางเดินรถแค่ช่องเดียวนะครับ อาแชร์ไปก่อนครับพี่น้องแชร์ไปก่อนนะ แชร์ลงเพจทุกเพจเลยนะครับว่า ยังมีเจ้าหน้าที่ออกมาปฏิบัติกวดขันวินัยจราจรนะครับ อยู่ที่ แทบจะทั่วทั้งประเทศก็ยังมีการปฏิบัติเช่นนี้อยู่นะครับ อ่าก็ก็มีการเอาใบสั่งที่ยังไม่มีรูปแบบใหม่ออกมา ซึ่งก็มีหลายภาคส่วนหรือมีประชาชนหลายคนที่ถามผมมาว่าเอาแล้วมีแบบแบบใหม่มา เปรียบเทียบกันไหมเก่ากับใหม่เป็นยังไงนะ ผมได้ตอบผ่านไลฟ์สดไปหลายครั้งแล้วว่า แบบใหม่เนื่องจากว่าทางสช.เองยังไม่มีรูปแบบใหม่ออกมา เพราะนั้นก็แสดงว่ามันไม่มีของใหม่ แต่ของเก่ามันสิ้นสภาพไปตามที่กฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สิบสองแล้ว แต่ เจ้าหน้าที่ไม่ยอมไม่ยอมที่จะ งดใช้ไปก่อน ก็ยังมีการนำออกมาใช้อยู่นะครับ อ่า อันนี้ทั้งไปทั้งกลับนะครับเป็นหมวกสีส้ม หมวกขาวสีส้มซึ่งเป็นจราจรกลางของจังหวัดสกลนครนะครับ เดี๋ยวเราเราตั้งกล้องไว้ขอถ่ายทอดสดตรงนี้ก่อน ก่อนที่จะเข้าจุดตรวจของท่านนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับเนื่องจากว่าจะมีรถเข้าซอยข้างหลังผมก็ขยับให้เข้านิดนึง นะ อันนี้เป็นการปฏิบัติที่ เอาว่าถ้าป้ายควบคุมผู้ควบคุมนี่มีอยู่ฝั่งเดียว อ่าแต่ท่าน เรียกตรวจทั้งฝั่งขาเข้าและขาออก แล้วฝั่งนู้นไม่มีชื่อหรือไม่มีป้ายผู้ควบคุมจุดตรวจ แล้วปฏิบัติทั้งขาเข้าขาออกอย่างนี้ได้หรือไม่นะครับ อ่าก็แล้ว มีรถประชาชนจอดอยู่ตรงที่ อ่าศาลานะครับเป็นศาลาพักผู้โดยสาร อ่าท่านทำเป็นที่ทำงานของท่าน นะครับ ท่านทำเป็นที่ทำงานของท่านไปเลย นะครับก็เดี๋ยว ขออนุญาตพูดคุยกับท่านสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นจราจรกลางนะครับ หมวกสีส้มครับหมวกสีส้ม นะครับ เป็นหมวกสีส้มนะครับ อ่าอันนี้อันนี้เรียกผมแล้วนะครับ สวัสดีครับท่าน
สวัสดีจ้า
ครับผม
เห็นจอดอยู่หน้าด่าน
อ๋อจอดอยู่หน้าด่านคือถ่ายทอดสดนะครับ อ่าเดี๋ยวขอพูดคุยกับหัวหน้าท่านหนึ่ง
โอ้มีครับผม
ได้เนาะ
จ้าจ้าจ้า
โอเคเนาะเราช่วยกันช่วยกัน
โอเคโอเค
ครับผมนะ อ่าพอดี พอดีมีพนักงานสอบสวนมั่งคือชี้มาทางผมแล้วนะครับ อ่ะมันบอกว่าเห็นผมจอดอยู่หน้าด่าน อ่านะครับเราทำหน้าที่ เหมือนเดิมนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเนื่องจากว่าผมมาคนเดียวนะครับ <laughs> มาคนเดียวก็เลย ถ่ายทอดสดให้ท่านทราบสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
มามาจะพุ่นบ่
<laughs> ฮะ
หมู่บ้านมาในพื้นที่ท่าแร่
อ๋อมาจากท่าแร่ครับ
เออ
ครับ
หมู่บ้านมีอะไรให้ตำรวจเนาะ
อันนี้อันนี้ผมคุยกับสารวัตรสมสมสมคิดเนาะ
สวัสดีครับสวัสดี ครับผม
ครับเป็นผู้ควบคุมจุดตรวจเนาะ
ควบคุมครับ ครับ
อันนี้เป็นของจราจรกลางเลย
ที่ จราจรจังหวัดครับ
ครับเป็นของจังหวัดเนาะ
ครับผม
เออแล้วที่นี่อ่าเอาว่าผมผมสอบถามสารวัตร
มีอย่างน้อยแนะนำ
อยากอยากอยากถามสารวัตรนะนะว่าเอ๊ะตำรวจเฮ้าเนี่ย เอ่อก็โดยความว่าผมเป็นห่วง ผู้ปฏิบัติ
ครับ
เอ่อจริงๆก็บ่ได้บ่ได้ตำหนิเอ่อสารวัตรดอก
ดีแล้ว
เออก็เพียงแต่ว่า ไอ้ตรงนี้เมื่อเมื่อกฎหมายไอ้เพิ่นแก้ไขใหม่เนี่ยฉบับที่สิบสองอ่ะนะ ซึ่งมันก็เกี่ยวเนื่องกับไอ้ กฎหมายที่แก้ไขเพิ่มเติมนะสารวัตร ใบสั่งรุ่นเก่าเนี่ยมันผมว่ามันใส่บ่ได้แล้ว
ใบใบสั่งตัวนี้ยังตัวใหม่ยังบ่ได้บันอันนั้นมาเขาให้ใส่จนกว่าจะมีตัวใหม่มา
เอ๊ะมันกฎหมายข้อใดอ่ะที่เพิ่นอนุญาตใส่เพราะว่ากฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยมันใส่บ่ได้แล้วนะ
ของพี่มีบ่เอาให้ผมเบิ่ง
เออ ฮะ
เขาให้ใส่อยู่
<laughs> ก็บ่ใส่บ่ได้
นะไม่ผมจะถามเขาให้ใส่ใบจนกว่ามันจะหมดตัวนี้เพราะว่าตัวนี้รอไป
โอ้ยกันจนกว่าสิเบิดนะสารวัตรมันพิมพ์ตั้งแต่เอาว่า
เออมันพิมพ์
ของของปีหกสามเนี่ยพิมพ์แล้วไปแล้วจนกระทั่งว่า
พี่
ใส่งบประมาณเบิดแล้ว
ไม่ไม่ตัวเก่าพี่เบิ่งว่าตัวเก่ามันมีตัวไหนของพี่แต่ว่าที่ว่าตัวเก่าเนี่ยของผมมันมีบาร์โค้ดมีอันนั้นเรียบร้อย
อ่า บ่เดี๋ยวสารวัตรเดี๋ยวเฮาเฮาเฮาจะอธิบายจังสี่ว่า
เออ บ่อธิบายให้พี่
ผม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 จังสี่คำว่าบาร์โค้ดเนี่ยเพิ่นลงระบบ เอ
พวก
พีที
โรค
เอ็ม
โรคถ้าบ่ปรับก็ไปลงที่
แต่เออกันนั่นแหละทีนี้ว่าพอ
แต่ว่าเก่าล่าสุดเก่าหันบ่ได้ใส่แล้วเก่าเก่าสุด
บ่เข้าใจเข้าใจสารวัตรแต่ว่าไอ้คำว่ากฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยมัน อ่าคือข้อความ ข้อความนะแต่ว่าทุกมื้อเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เรียกเก็บใบอนุญาตขับขี่เขาบ่ได้อยู่แล้ว
บ่ได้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 
แต่ว่าข้อความตรงนี้มันต้องหายไปอ่ะสารวัตร หายไปจากใบสั่งที่มันขันสมมติเป็นของใหม่ กฎหมายเขาให้ตัดตรงนี้ออกไป
บ่มีเขาเขาเขายังกำลังดำเนินการอยู่
เอาขันกำลังดำเนินการนี่แล้วก็ถึงบอกว่าผมเป็นห่วงชาววัดเป็นห่วงลูกน้องน้ำว่า
ไม่ บ่แม่นนายอืม
มันขัน ขันขันสมมติเอามาใช้นี่มันสิเป็นการไอ้อันนี้บ่
บ่บ่บ่ บ่บ่บ่มันใส่ได้เพราะว่าไอ้ถ้าบ่มีบาร์โค้ดถ้าบ่มีอิหยังนี่ผมบ่ได้ว่าแต่อันเก่าเก่าล่าสุดนี่บ่บ่ได้แต่ว่าตัวเนี้ยเขายังใส่จนกว่าเขาเดี๋ยวนี้เขากำลังพิมพ์ ทุกที่ให้ให้ใช้ไม่ใช่พิมพ์บางบางอันพิมพ์มาแต่ว่าที่ที่ว่ายึดอะไรเนี่ยเขาเขาเขา
เขากำลังพิมพ์
ไม่ให้ยึดแต่ว่าให้ใช้จนกว่าจะตัวนี้หมดก่อน
อ่า ผู้ใดผู้ใดเป็นคนเอาประกาศตรงนั้นให้ผมเบิ่งแน่ว่าผู้ใดประกาศให้ใครใส่ไปก่อน
โอ้ยเดี๋ยวพี่เห็นหนังสือหนังสือมันจะอยู่นำผู้หลาว่าตัวนี้ให้ใช้ก่อนเด้อแต่ของพี่ที่ว่ามันใส่ว่าอะไรตัวไหนพี่เอาให้ผม
<laughs> เอาไปบ่แม่นสารวัตรต้องบ่แม่นคือจังซี่สารวัตร
เด้อ เออ อืมเออ
อ่าผมเป็นประชาชนแล้วผมจะต้องมาว่าไอ้สารวัตรเนี่ยจริงๆอ่ะระดับสารวัตรต้องรู้อยู่แล้วว่ากฎหมายเพิ่นแก้ไขมาว่าจังได
แม่นแม่นแม่น อืม แก้ไขแก้ไขลูกลูกน้องก็รู้ทุกคนทุกคนครับ
อ่าแต่นี่ว่าคันแก้ไขเนี่ยแสดงว่าไอ้สารวัตรก็เอาใบสั่งที่มันมีข้อความที่มันขัดแย้งกับกฎหมายเนี่ย ผมว่าสารวัตรเอามาใส่บ่ได้
มันบ่มันบ่ได้ขัดแย้ง
ขัดแย้งตัวเอทีมาตราร้อยสี่สิบเขาก็ยกเลิกแล้ว เขาตัดไปจนเป็นทับบ่ฮู้จักทับแล้วสารวัตร
รู้จัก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 
เอาเราที่นี่คันสมมติว่าสารวัตรนะผมเอ่ออันนี้ผมเป็นห่วงการปฏิบัติของไอ้ลูกน้องท่านแต่ตัวสารวัตรเองน่ะผมก็ก็คือเป็นห่วงคือกันเพราะว่าเป็นผู้ออกมาปฏิบัตินะสารวัตร เขานี่ยังที่แหละก็คือความรู้ต่างๆที่
อืม
ถ้าสตชจริงๆแล้วนะ อ่าโฆษกเพิ่นต้องประกาศแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ประกาศนี่ผมก็สงสัยอยู่ว่าคือบ่ประกาศให้ตำรวจ
อืม
ฮู้แน่
อ่า
เพราะนั่นก็เป็นเรื่องธรรมดา
โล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 
เออเพราะว่าอย่างผมเห็นเนี่ย
ที่ไปทางไหนมานี่นี่สิไปทางไหน
อ่า
เมื่อวานหมู่พวกส่งข่าวมาอยู่ว่าพี่เขามาในพื้นที่เขาว่าไปหยังเขาเฮ็ดถูกต้องผมมาตั้งจุดตรวจชะลอความเร็วตามคำสั่งประกาศผมก็มี
ครับ อ๋อมี
ดีใจมากดีใจว่าพี่มาตรวจสัมภาษณ์เออ
<laughs> บ่แม่นกับมามามาซอยกันคือหมายถึงว่าผมบ่อยากเห็นไอ้คือคือบอกไง
อืมนั่นแหละ อืมอืม
อันนี้ผมบ่ได้โทษตำรวจผู้ปฏิบัติเนาะ
แม่นแม่น อืม
แต่ว่าผมที่ผมไล่สดให้เบิ่งเนี่ยคือ ให้เสียงมันไปฮอดสตช ให้โฆษกของสตชนี่เพิ่นประกาศซะให้เพิ่นแก้ซะ
อืม ให้เขาได้แก้
เออคันสมมติว่าตอนนี้คันใบสั่งมันใส่ใส่บังคับประชาชนบ่ได้เนี่ย เออใส่ไปฟ้องศาลก็บ่ได้ตอนนี้ผมเข้าใจว่าคันสมมติว่าเอ่อตำรวจ เขาไอ้ประชาชนบ่มาเสียค่าปรับเนี่ยคันสมมติสารวัตรเฮ็ดเรื่องฟ้องไทบ้านไปเนี่ย เอกสารตรงนี้มันจะเป็นเอกสารที่บ่ชอบด้วยกฎหมาย ฟ้องไทบ้านก็บ่ได้สารวัตร ผมมั่นใจวางสัตว์นะเพราะว่าเพราะว่า
มันยังบ่มีเขตเนาะมันยังบ่มียังบ่มีเป็นฎีกาให้เฮาเบิ่งเนาะบ่ยัง
อ๋อมันมันบ่ทันมีผู้ใดฟ้องนี่แล้ว
อ่าอืมอืมนั่นบ่มีไผฟ้อง
เออเพราะเนี่ย
แต่แต่ว่าคือใบสั่งชุดนี้ ที่ผมผมว่าผมเห็นหนังสืออยู่ว่าให้ให้ใส่จนกว่าไอ้ตัวนี้เพราะว่ามันมันมันไม่ได้ผิดขัดกับตัวใดว่า
เดี๋ยวจะ
หนึ่งใบขับขี่ยึดใบขับขี่แต่ล่าสุดมันมีอยู่อืม
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวสารวัตรจังที่
อืม
กฎหมายมาตรายี่สิบเอ็ดที่อยู่ในประกาศแก้ไขเพิ่มเติมนี่นะกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมยี่สิบเอ็ดเขาบอกว่าให้ใส่ไปพลางจนกว่าคือถ้าไม่มีข้อความที่มันขัดหรือแย้งกับกฎหมาย แต่ว่ามาตรายี่สิบสองของไอ้การแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยเขาบอกว่า ทางผบตรหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องทำแบบพิมพ์ใหม่หรือรูปแบบใหม่ให้แล้วเสร็จภายในเก้าสิบวัน
ถูกถูกถูก
แต่ที่นี่ว่ามันมันเก้าสิบว่าเก้าสิบมือเนี่ยมันคือมัน มือสุดท้ายมันคือไอ เอาเอาสิบเก้าธันวาสองห้าหกสอง เห็นบ่ล่ะแต่ตอนนี้มันปีหกสามแล้วแสดงว่ามันเลยมาหลายมือแล้วเลยมาเป็นเดือนแล้ว คราวนี้เลยเลยเลยมาจากเดือนละ
ปัญหาเขาเขาแก้อยู่ครับพี่เขาแก้
โอเค
เพราะว่าพี่ต้องถามตุผู้หลักผู้ใหญ่เขานำ
ก็ถามนี่ผม
ตอนนี้พอเขาสั่งมาตัวนี้ยังใส่ ยังอยู่ในแก้ไขว่าอ่า เขาเรียกว่าไอ้ตัวเก่าได้ใส่ให้หมดก่อนใส่หมดก่อนแต่ว่ามันยังมีระบบถูกต้องหมดเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ยึดใบขับขี่ของเขา
ใส่ไปก่อน บ่แม่นไอ้คือคือเข้าใจอยู่สารวัตรว่าบ่ได้ยึดเข้าใจอยู่เพราะว่าไอ้ที่ยึดเนี่ยผู้ถ้าสารวัตรไปยึดเนี่ยก็ผิดกฎหมาย
ตามที่นั่น ผิดกฎหมายเขาว่าเขานะเอามากับไผมากับไผมาเซ็นเซ็นเซ็นเดี๋ยวให้เดี๋ยวผมไปคุมลูกน้องเดี๋ยวเกิดบ่ไปดูแลในการในลูกน้องประพฤติบ่ถูกต้องหรือไอ้รถ
เออถ้า อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง <laughs>
ผู้ผู้เฮ็ดผิดกฎหมายผ่านไปเดี๋ยวผมยืนมาผมต้องดูแลต้องอันไหนผิดปกติผมจะได้ดูแลผมเห็นพี่แล้วพี่จอดอยู่ผมเห็นหมดแล้ว
อ่า เราก็ฝาก ฝากเอาเราผู้ใดผู้ใดผู้ใดรายงานสารวัตรว่าผมมาในพื้นที่
และผม มีจราจรในเมืองผมนี่แหละ
<laughs>
ฮู้ฮู้แต่เมื่อเมื่อวานนี่บ้านพี่น้องอยู่ท่าแร่
อ๋อครับผม
ญาติผมอยู่ท่าแร่บ้านผมเมียผมก็อยู่ท่าแร่กัน
ครับผม เออขอบคุณหลายๆสารวัตรก็ก็มามาคุยกันเนาะ
เออดีแล้วดีแล้วมาทักทาย เออดีดีแล้วดีแล้วเออ
ครับผมผมจะได้เดินทางไปต่อ
เฮาเฮาดูเบิ่งกันดีแล้วบ่มีหาบ่มีหา
เบิ่งกันเนาะซอยกันเบิ่งกันแย่งเนาะ
แล้วเมื่อให้เมื่อทางพุ่นมามาเยี่ยมซิ
อ่าครับผม อ่าครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เยี่ยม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 อ่ะเยี่ยม
ครับผมสวัสดีครับ
เยี่ยม
อ่า
เรามาดูแลกันบ่ได้มาบ่ได้บ่ได้ว่าพี่มาพี่คือเฮา
มาดูแลกันเนาะ บ่ได้รบกวนเนาะขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ขอบคุณหลาย
เดี๋ยวนะ มีการถ่ายรูปข้างหลังรถผมด้วย <laughs> มีการถ่ายรูปข้างหลังรถผมด้วยแต่เมื่อวานนี้นะครับมี จราจร เมือง แจ้งไปให้จราจรกลางทราบว่าผมมาในพื้นที่ จังหวัดสกลนคร ก็มีการแจ้งข่าวกันทั่วหน้า นะครับ ว่า ผมมา จริงๆจะเรียกว่าเป็นการให้เกียรติไหมเป็นการ ไอ้นี่ไหมสะกิดกันให้รู้ตัวไหมแต่จริงๆถ้าสมมติว่าสภ.เมืองสะกิดให้จราจรกลางทราบแล้วก็น่าจะไม่มีการตั้งวันนี้นะครับแต่วันนี้ยังมีการตั้งอยู่ก็ ให้เพื่อนๆเรานะพิจารณาแล้วกันว่าคำถามและคำตอบระหว่างประชาชนกับระดับสารวัตรนะครับว่า คำตอบอย่างนี้ใช้ได้ไหม นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมไลฟ์สดก็อย่างที่เจตนาบอกท่านนะครับว่า จริงๆอยากให้เสียงนี้มันได้ยินไปถึงหูท่าน อ่ะอย่างน้อยให้ถึงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วกันว่า มันเป็นการปฏิบัติที่ ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก็เป็นห่วงผู้ปฏิบัตินะครับผมไม่อยากจะ คืออทุกไลฟ์ที่ผ่านมาส่วนมากเพื่อนเราเพื่อนสมาชิกเราก็จะไป กล่าวหาผู้ปฏิบัตินะครับจริงๆก็อย่างนี้แหละครับว่า กฎหมายบางอย่าง ตำรวจท่านก็มีหน้าที่เป็นตำรวจ ท่านไม่ใช่ทนายความที่จะต้องมานั่งอ่านกฎหมาย ต่างๆที่จะมาค้นคว้าว่ากฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมฉบับใหม่นี่เขาเขียนว่ายังไงบางทีก็ยัง ออกแนวที่ตอบผิดตอบถูกกันนะก็คือ เอาง่ายๆว่า ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นพันตำรวจโทแล้วก็ก็เถิดนะครับก็อดที่จะ อดที่จะสงสารไม่ได้อดที่จะเห็นใจตำรวจไม่ได้เพราะว่า ก็มาปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา คราวนี้ว่า ผมยังไม่ได้ก้าวล่วงไปยันผู้บังคับบัญชาของท่านที่สั่งให้ตำรวจมาออกมาปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้นะครับว่า จริงๆอ่ะผู้สั่งก็ต้องรู้กฎหมายด้วยนะครับ นี่แสดงว่าท่านออกมาปฏิบัติกันไอ้คือคนสั่งก็มีหน้าที่สั่งอย่างเดียว ไอ้คนปฏิบัติก็มีหน้าที่เอากลวยเอาป้ายหยุดตรวจมา ตั้งวางให้มันกีดขวางทางจราจรแล้วก็เรียกชาวบ้านปรับคาที่เลยครับเมื่อกี้นี่ก็ อ่าอย่างว่าละผมเข้าใจว่าที่สารวัตรท่านเดินออกมาหาผมก่อนที่จะถึงโต๊ะเปรียบเทียบปรับเนี่ย เพราะอะไรเพราะท่านก็คงไม่อยากให้ผมเดินไปตรงโต๊ะเปรียบเทียบปรับนะครับไม่รู้ ไม่รู้ปรับผิดปรับถูกยังไงมีสมุดเล่มเหลืองหรือไม่แต่ผมก็พอมองเห็นเจตนาว่า เนื่องจากว่าผมเอารถมาจอดเลยเลยจุดตรวจของท่าน ก็เลยถือถือโอกาสเดินมาหาผมที่ ที่ผมจอดรถนะครับ <laughs> ก็เป็นเรื่องเข้าใจได้นะว่าว่าจริงๆอ่ะเจ้าหน้าที่เองก็เหมือนกับ อ่าผมผมไม่อยากกล่าวหานะก็ไม่มีเจตนาที่จะกล่าวหาขอตำหนิติติงด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วกันว่า ท่านก็อยากทำอะไรที่อ่าเหมือนกับรับหูรับตาพี่น้องประชาชน เหมือนกับรับตากล้องนะครับผมบอกแล้วไงว่า หลายๆอย่างอย่าให้กล้องมันจับได้แล้วกันเพราะว่าถ้า ถ้ากล้องมันจับได้แสดงว่ามันจะอยู่ใน คนถ่ายทอดสดนี่จะอยู่ได้อีกนานเลยแหละครับเป็นปีเป็นชาติเลยแหละว่างั้นเถอะ นะครับ เอออย่างนี้นะครับว่าผมไม่บอกล่วงหน้าว่าผมจะไปจังหวัดไหน <laughs> แต่พอผมไปแล้วผมพอเจอจุดตรวจปุ๊บก็จะมีรายงาน งานรายงานให้ตำรวจทุกภาคส่วนได้ทราบว่าตอนนี้ผมได้เข้ามาในพื้นที่จังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> เอ่อก็ขอโทษผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยที่เตือนผมบอกว่าถ้าไปไหนอย่าพยายามไลฟ์สดตามถนนหนทาง อ่านะครับแต่มันก็อย่างนี้แหละเพราะเพราะว่า เราอยู่ในเพจนักรบด่านเถื่อนเสร็จแล้วพอเจอด่านอะไรที่เราคิดว่ามันหรือเห็นว่ามันไม่น่าจะชอบด้วยกฎหมาย ก็อดไม่ได้ครับที่จะลงไลฟ์สดให้พี่น้องเราดูเพราะว่าหลายคนก็ยังเฝ้าดูอยู่ว่า เมื่อไหร่ตำรวจจะทำอะไรที่มันชอบด้วยกฎหมายสักที เพราะความเดือดร้อนเนี่ยท่านมาตั้งโต๊ะปรับข้างทางอย่างนี้ชาวบ้านตอนนี้ มันมันไม่มีเงินเศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับเออชาวบ้านหาเงินยาก เพราะนั้นเองเป็นความลำบาก แต่ท่านถ้าท่านมากวดขันวินัยจราจรตอนนี้ เนื่องจากว่าเชื้อไวรัสโค อ่าโควิด สิบเก้า นะครับก็ยัง ยังมีแพร่กระจายผู้ใหญ่บ้าน ก็ยังอ่า พูดง่ายๆว่ายังประกาศเสียงตามสายอยู่ตลอดว่า ให้ช่วยกันป้องกันโรคอะไรต่างๆนะครับ อ่าวันนี้ก็โชว์ โชว์หน้ากากนักรบด่านเถื่อน ให้ให้กับ อ่ารีวิวหน้ากากหรือสินค้าให้กับป๋า อ่าธรรมรัตน์นาสหชาตินะครับว่า อ่าป๋าธรรมรัตน์ต้องการก๋วยเตี๋ยวกี่ชามเพื่อแลกกับหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสนะครับก็ติดต่อเข้าไปที่คลังเสบียง อ่าเพราะฉะนั้นป๋าป๋าธรรมรัตน์ท่านบอกว่า ก๋วยเตี๋ยวกี่กี่ชามถึงจะได้หน้ากากอันหนึ่งนะครับ <laughs> ก็ จัดการไปตามนั้นติดต่อไปที่คลังเสบียงนะครับว่า สินค้าตอนนี้มีจำนวนจำกัดหรือไม่นะครับ หน้ากากอันหนึ่งมีมูลค่าเป็นก๋วยเตี๋ยวกี่ชามก็ติดต่อกันเอาเอง ส่วนที่ผมใส่อยู่นี่ผมได้มาฟรีเพราะว่าผมรับหน้าที่รีวิวสินค้าให้กับป๋าธรรมรัตน์ท่านเลยให้มาฟรี นะครับแต่ไม่ได้ค่าจ้าง เออต่อเนี่ยผมรีวิวให้แล้วเนี่ยผมต้องทวงค่าจ้าง กับป๋าธรรมรัตน์เสียแล้วแหละ <laughs> อ่าเพราะว่า ถ้าป๋าธรรมรัตน์ให้ผมรีวิวให้อย่างงี้มันต้อง อ่ามันต้องมีราคาแล้วล่ะป๋าเอ้ยนะ เออป๋าจะใช้งานผมฟรีไม่ได้แล้วแหละ <laughs> นะ อ่ามันต้องมีราคาค่าตัวกันแล้วแหละอ่าวันนี้มาไกลนะป๋านะหลายจังหวัดเลยนะเนี่ย อ่าก็เดี๋ยวจะเดินทางเข้ากรุงเทพ หรือจะไป อ่าพบเจอกับพี่วินัยจำพรนะเหมาเหมา ซึ่งเป็นเพื่อนสมาชิกนักรบด่านเถื่อนด้วยกัน วันที่สิบเก้าก็ได้พบปะกับตีใหญ่แล้ว นะครับก็พากันไปเดินทางเข้าไปที่สภ.เมือง มหาสารคามแล้วก็ไปร่วมพูดคุยกับ รองผู้กำกับฝ่ายจราจรนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นที่เข้าใจกันครับท่านก็รับทราบปัญหา ของประชาชนนะครับว่า จริงๆแล้วสิ่งที่พวกเราทำอยู่ตอนนี้คืออะไร เพราะนั้นเองเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ต้องเข้าใจความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนด้วย นะครับเอาละไลฟ์นี้เอาสั้นๆไม่อยากจะ ทำไลฟ์ให้มันยาวเดี๋ยว ประชาชนหลายๆภาคส่วนจะบอกว่าทำยาวไปดูจนเมื่อยอะไรอย่างนี้ก็มีมีติติงมาอยู่ เพราะฉะนั้นสำหรับเช้านี้ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ